สวัสดีค่ะ หนึ่งกนกพรนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการลงแอปพลิเคชันของบริษัท Successmore ที่เปิดใหม่นะคะ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรก ให้เราเข้าไปที่ App Store นะคะ ตอนนี้ใช้ได้แต่ Android นะคะ ส่วนระบบ iOS รอก่อน เราเข้าไปที่ Android นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Successmore อันนี้หนึ่งพิมพ์ไว้แล้ว พอเราพิมพ์คำว่า Successmore เสร็จนะคะ เราก็จะเห็นโลโก้ เราก็เข้าไปคลิกนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทให้ดูว่า เหมือนกับการเป็นการย่อหน้าเว็บเลย แล้วเราก็กดที่คำว่าติดตั้ง แล้วก็กดยอมรับ ตอนนี้เราก็รอนะคะ ระหว่างการติดตั้ง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันว่าวิธีการใช้งานของแอปพลิเคชันของ Successmore เป็นยังไง การโหลดคลิปนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ Wi-Fi เพื่อการเสถียรในการดาวน์โหลดนะคะ แต่ละครั้ง เราก็รอ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็มากดเปิดก็ได้ แต่เราไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงหน้าต่อหน้าตาเบื้องต้น นี่นะคะ ก็จะขึ้นมาคล้ายๆอยู่ที่หน้าเว็บเลย เห็นไหมคะ สินค้าเปิดตัวใหม่ก็คือ เอฟ โฟร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่าการใช้งานใช้ยังไง ส่วนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ